สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเมธินีศรีแก้วกุลเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียน เรายังอยู่ในเนื้อหาการเรียนรู้ที่ 2 พืชรอบตัวเรา ซึ่งจะเป็นการทบทวนบทเรียน เรื่อง ลักษณะ และหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหาแล้ว ครูเมย์จะให้นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่อง ลักษณะ และหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชนะคะนักเรียน นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนพร้อมๆกับครูเมย์ได้เลยค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พืชรอบตัวเรา จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ว 2.1 ตัวชี้วัดป 1/1 ระบุ บรรยายลักษณะ และบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ สัตว์และพืช รวมทั้งบรรยายการทำหน้าที่ร่วมกันของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ ในการทำกิจกรรมต่างๆ จากข้อมูลที่รวบรวมได้และในสไลด์นี้นะคะนักเรียนก็จะเป็นแผนผังหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พืชรอบตัวเรา ซึ่งจะประกอบด้วยหัวข้อที่สำคัญอยู่ 2 หัวข้อคือ หัวข้อที่ 1 ที่เราจะเรียนคือ ส่วนประกอบของพืช ซึ่งได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ และหัวข้อที่ 2 นะคะคือ หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชค่ะนักเรียน นักเรียนคะ หากเราสังเกตนะคะ เราจะพบว่าพืชที่อยู่รอบๆตัวของเรา จะมีมากมายหลากหลายชนิด ขึ้นอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ ซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะ จะมีลักษณะภายนอกที่มีลักษณะแตกต่างกัน ทั้งรูปร่าง ลักษณะ และสีนะคะนักเรียน ซึ่งภาพตัวอย่างด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นพืชที่เกิดบนบก และพืชที่เกิดในน้ำ หรือพืชที่เจริญในน้ำได้ดีนะคะนักเรียน ซึ่งจะมีลักษณะภายนอกที่มีความแตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับการดำรงชีวิตของพืชในชนิดนั้นค่ะ ในสไลด์นี้นะคะ ครูเมย์จะเปรียบเทียบส่วนประกอบสำคัญของพืชให้นักเรียนได้เห็นนะคะ นักเรียนสังเกตภาพตัวอย่างที่ครูเมย์นำมานะคะ ภาพแรกจะเป็นต้นถั่วลิสง ภาพที่2จะเป็นต้นมะเขือเทศ และภาพที่3นะคะ จะเป็นต้นมะพร้าวค่ะนักเรียน ซึ่งพืชทั้ง3ชนิดนี้นะคะ หากเราสังเกตเราจะพบว่ามีส่วนประกอบที่เหมือนกัน แต่ส่วนประกอบแต่ละส่วนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชพันธุ์ชนิดนั้นนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นพืชชนิดต่างๆจึงมีรูปร่าง ลักษณะ และสีที่แตกต่างกัน แต่จะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่เหมือนกัน ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของพืชชนิดนั้นๆนะคะนักเรียน ถึงแม้พืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พืชเกือบทุกชนิดจะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่สามารถสังเกตได้ทั้งหมด 5 ส่วนประกอบด้วยกันนะคะนักเรียน คือ 1. ราก 2. ลำต้น 3. ใบ 4. ดอก และ 5. ผลนะคะนักเรียน ซึ่งภายในผลก็จะมีเมล็ดด้วยนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ จะเป็นการสรุปส่วนประกอบสำคัญของพืช ซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถมองเห็นส่วนประกอบของพืชได้อย่างชัดเจนนะคะนักเรียน เริ่มจากส่วนที่อยู่ล่างสุด อยู่บริเวณใต้ดินนะคะ ส่วนนี้ถ้าเราไม่ขุดขึ้นมา เราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ เราเรียกส่วนนี้ว่ารากค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุเพื่อนำไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืชนะคะนักเรียน ส่วนถัดจากราก เราเรียกว่าลำต้นนะคะนักเรียน ถัดจากลำต้น ซึ่งจะเป็นส่วนสีเขียวที่มีอยู่ปริมาณมากนะคะ ก็คือส่วนของใบนะคะนักเรียน ส่วนถัดจากใบนะคะนักเรียน ถ้าเป็นพืชที่ มีดอก ถ้าพืชชนิดนั้นเป็นพืชดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะปรากฏดอกให้นักเรียนได้เห็นนะคะนักเรียน และถ้ามีดอกแล้วนะคะ ดอกจะเจริญต่อไปจะกลายเป็นผลนะคะนักเรียน ดังนั้นส่วนประกอบสำคัญของพืชที่พืชส่วนใหญ่จะมีเหมือนๆกันก็คือ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน เราจะมาดูลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชกันค่ะ เริ่มจากรากเลยนะคะนักเรียน ซึ่งภาพที่นักเรียนได้เห็นอยู่นี้ เราจะเรียกส่วนประกอบนี้ว่า รากนะคะ โดยรากจะมีลักษณะเรียวยาว และแตกแขนงเป็นรากเล็กๆ ลงใต้ดินนะคะ ซึ่งรากจะมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรง ดูดน้ำและแร่ธาตุ อาหารจากดินขึ้นไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ประกอบในลำดับต่อไปนะคะนักเรียนคือลำต้นค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นส่วนประกอบที่มีชื่อว่าลำต้นนะคะ ซึ่งลำต้นจะมีลักษณะทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านแผ่ออกไปนะคะ ลำต้นส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นดิน ซึ่งหน้าที่สำคัญของลำต้นคือ ชูกิ่งก้าน ใบและดอก และลำเลียงน้ำจากรากขึ้นไปสู่ใบค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชในส่วนต่อไปกันเลยนะคะ นั่นคือส่วนของใบค่ะนักเรียน จากภาพตัวอย่างที่ครูเมย์นำมานะคะ จะเป็นลักษณะของใบพืชชนิดต่างๆ ซึ่งใบพืชของพืชชนิดต่างๆ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะนักเรียน ดังนั้นส่วนประกอบในภาพนี้คือ ใบ ลักษณะของใบนะคะ จะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่จะมีสีเขียว มีเส้นใบต่อจากเส้นก้านใบนะคะ ซึ่งหน้าที่สำคัญของใบคือ จะสร้างอาหารของพืช โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชในส่วนต่อไปกันเลยนะคะ นั่นคือส่วนของดอกค่ะนักเรียน จากภาพที่เห็นนะคะ จะเป็นภาพตัวอย่างของดอกทานตะวันนะคะ นักเรียนคะ ดอกของพืช แต่ละชนิดนั้นจะมีสี มีลักษณะ และมีรูปร่างแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น ดอกพืชบางชนิด จะมีสีชมพู สีแดง สีขาว ซึ่งจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันตามชนิดของพันธุ์ของพืชชนิดนั้นๆนะคะนักเรียน ซึ่งดอกของพืชบางชนิดจะมีกลิ่นหอม ซึ่งดอกของพืชบางชนิดจะไม่มีกลิ่นค่ะ หน้าที่สำคัญของดอกคือ มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะนักเรียน เหตุของพืชดอกที่มีกลีบดอกที่มีสีสันแตกต่างกันนั้น จะช่วยดึงดูดแมลงให้มาผสมเกสรนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นดอกของพืชแต่ละชนิดจึงมีสีที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ผลบางชนิดจะมีเมล็ดเดียว แต่พืชบางชนิดภายในผลจะมีเมล็ดอยู่หลายเมล็ดนะคะนักเรียน หน้าที่สำคัญของผลคือ ผลบางชนิดเราสามารถนำมารับประทานได้ แต่ผลบางชนิดเราไม่สามารถนำมารับประทานได้ เมล็ดที่อยู่ภายในผล เราสามารถนำไปเพาะเพื่อให้สามารถเกิดเป็นต้นใหม่ได้นะคะนักเรียน ดังนั้นเราจึงสรุปลักษณะและหน้าที่สำคัญของส่วนประกอบของพืชได้ดังนี้นะคะนักเรียน พืชอาจจะมีมากมายหลากหลายชนิด ที่มีรูปร่าง มีสี มีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พืชโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีส่วนประกอบที่สำคัญเหมือนกัน คือส่วนที่อยู่บริเวณใต้ดิน เราจะเรียกว่า ราก ถัดจากรากขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของลำต้น และถัดจากลำต้นนะคะ จะเป็นส่วนของใบ ซึ่งจะมีสีเขียวมากที่สุดนะคะในต้นพืช ต่อมานะคะ ถ้าพืชบางชนิดเป็นพืชดอก เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะมีดอกนะคะนักเรียน และเมื่อมีดอกแล้วดอกก็จะเจริญกลายเป็นผล ซึ่งภายในผลนะคะ ก็จะมีเมล็ดค่ะนักเรียน พืชแต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พืชจะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่เหมือนกัน เพราะส่วนประกอบของพืชแต่ละส่วนจะทำหน้าที่คล้ายคลึงกัน เพื่อให้พืชสามารถเจริญเติบโต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมไปทำแบบทดสอบหลังเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พืชรอบตัวเรา ซึ่งจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดในหน้า 43 และหน้า 44 นะคะนักเรียน โดยแบบทดสอบหลังเรียนจะมีจำนวน 10 ข้อนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนใช้ดินสอ ระบายลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบครบทั้ง 10 ข้อเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายรูปแบบทดสอบของนักเรียน ส่งลงไปในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก่อนส่งแบบทดสอบ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของนักเรียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดเวลากรอกคะแนนค่ะ สำหรับวันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของคุณครูเมธินี ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ